ตะเพียนจ้าตะเพียนยามแรง ไส้นี่นะ เหมาะและชะโดนี่นะ ชะโดชอบมาก ไส้นี่ชะโดชอบมาก โอเค ปล่อยครับไซส์นี้ปล่อยครับ ปล่อยหมดอ่ะ <laughs> มันชอบนี่นะ ปล่อยหมดอ่ะ <laughs> ที่มาตกนี่นะปล่อยหมดอ่ะ โอเค โอเค ก่อนกลับบ้าน สิ่งสำคัญที่ควรไม่ควรลืมบอมเลยครับผม ตุ้มบอมไว้ครับเผื่ออนาคตครับผม นี่ อาหารเอามาหน่อยเดียว ตะกี้ละหนึ่งเนาะเผื่อไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้มาเจ้าหนึ่ง เอา สอง แกน <laughs> แกนน้อยๆ สามแกนแกนน้อยๆ สามนะ ถามมันนะมันจะได้เบารถหน่อยให้ได้ปิ๊กบ้านมันจะได้แบบเปลือง เนี่ย อ่อยไว้นะก่อนกลับบ้านอ่อยไว้นะ เดี๋ยวก็จะได้อะไรอะไรเขาเรียกอะไร รถมันจะได้เบาๆ เป็นการได้ขนปิ๊ก บอกไหมฮะ เผื่อเขามาลงข่ายไงเขาจะได้ปลาด้วยไม่งั้นเขาไม่ได้ปลานะ <laughs> ลงข่ายไปได้ได้ปลานะเนี่ย เอา อ่อยเผื่อไว้เมื่อคืนเขาลักลงข่ายกัน เขาจะได้ไม่ผิดหวัง จะกลับละ แต่ได้ระบุจำไม่ได้แล้วนะ น่าจะหลายแกนอยู่จำไม่ได้ หลายอยู่หลายอยู่บอมไปก่อนเนาะบอมไปตามธรรมเนียมนะ เอา นี่แบบมันเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะ ถ้าเรามาตกหมายธรรมชาติเนี่ยก่อนกลับนี่เราต้อง อ่อยฮะ ประมาณว่าคืนกำไรให้กับลูกค้าน่ะเข้าใจเหรอ ลูกค้าของเราคือปลาไง อ่อยไว้ พรุ่งนี้เช้ามาถึงเนี่ยคือ ไม่ต้องอ่อยแล้วพรุ่งนี้เช้านี่มาถึงนี่ห้าวเลย เอาไป นะ เนี่ยก็โอ้มีเห็มปออยู่เราต้องเก็บไว้ด้วยนะ <laughs> เก็บไว้จบพรุ่งนี้ไม่ได้อ่อยจะมาบดมาเสี่ยงไม่ได้อ่อยพวกนะ เอ้า โอเคนะทำนั้นเหลือมั้งเนี่ยเหลือเมื่อเดียว ทั้งหมดเนี่ย20 กิโลเอ้ย ลำ10 กิโล ลำ10แล้วก็กากถั่วอีก10รวมกันก็20 กิโล อยู่เนี่ยหมดละ20 กิโล โอ้ยังเหลือเนี่ยน้อยอยู่ รวม15 กิโลอ่ะเหยื่ออยู่ในนี้ เอา กลับแล้วเด้อ เดี๋ยวมาป้ากันไหมเนาะผมไม่ไปนอกเนาะโอเคถามนี่แหละครับผมเก็บกัวครับเก็บกัว